มาตรวัดสำคัญ INFJ กับ INTJ อยู่ตรงนี้แหละ คนที่เป็น2 type นี้แบบแท้ๆเนี่ยมันจะมีรังสีอะไรบางอย่างที่แบบไม่เหมือนกันอะแววตาพลังงานไม่เหมือนกันจริงเป็นนักกลยุทธ์เหมือนกัน แต่คนหนึ่งจะมีรังสีที่เกี่ยวกับผู้คน อีกคนหนึ่งจะมีรังสีเกี่ยวกับกลยุทธ์ด้านงานที่มันแบบลึกลับ ดังนั้นมาตรวัดสำคัญเลยคือเด็กน้อย เด็กน้อยเนี่ยจะมีความบริสุทธิ์แล้วก็ใจใสๆมากๆไร้เดียงสาสุดๆ ดังนั้นมันมีแนวโน้มสูงนะไม่ได้ทุกเคส แต่เด็กจะวิ่งเข้าหาใคร ประเด็นคือแรงดึงดูดที่มันมาจากข้างในเนาะโอเคมาจากสมองด้วยกลั่นมาเป็นบุคลิกภาพกลั่นมาเป็น charisma บางอย่างกลั่นมาเป็นรังสีรัศมีบางอย่าง ซึ่งอาจจะเป็นเรื่องของพลังงาน energy แล้วแต่เราจะเรียกว่าอะไร แต่สิ่งนี้มันมีสิ่งที่มนุษย์เราสัมผัสถึงกันได้คือใจถึงใจ เมื่อเราโตขึ้นก็จะมีภาพความคิดความเชื่อด้วยความเคารพนะใช้คำว่าการปรุงแต่งทางด้านสังคมโซเชียลมันจะมีความรักความชอบอะไรที่มันเป็นอาจจะเป็น unconscious bias ซะเยอะ ดังนั้นผู้ใหญ่เป็นมาตรวัดที่อาจจะไม่ดี เพราะว่ามันมี bias ติดตัว แต่เด็กนี่แหละความใสๆของเขาเนี่ยเป็นมาตรวัดที่จะคอยดึงดูดเหมือนปล่อยเด็กเข้าไปนะ อันดับแรกเลยถ้าเลี้ยวเข้าหามีแนวโน้มเลยวิ่งเข้าหา INFJ ซึ่งต้องบอกก่อนว่าบางครั้ง2 type นี้ก็ develop มาเยอะนะ อาจจะมีพลังงานที่เป็นในเชิงบวก แต่ถ้าเอาพื้นๆเลยนะเด็กจะวิ่งเข้าหาบาง type และอาจจะวิ่งหนีบาง type ก็เป็นไปได้ ดังนั้นน่าสนุกดีนะ ถ้าคนที่ลังเลระหว่าง2 type เนี้ยอาจจะลองวัดด้วยเด็กที่อายุน้อยๆเลยหรือไร้เดียงสามากๆอย่างนี้เป็นต้น